น้ำเหลืองด้วยนะครับจึงเป็นโรคที่รักษาหายได้นะครับวิธีที่ง่ายที่สุดเวลาเราเป็นเนื้องอกนะครับคือตัดออกครับการตัดออกนี่เรียกว่าหายขาดเลยนะครับแล้วเขาก็ไม่เป็นซ้ำอีกนั่นคือข้อดีของเขานั่นเองนะครับฉะนั้นใครที่เป็นโรคเนื้องอกและมีความกังวลนะครับก็ไปพบกับคุณหมอเนี่ยสามารถรักษาได้ง่ายมากเลยทีเดียวครับตอนนี้ปัจจัยเสี่ยงของการเป็นมะเร็งนะครับมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยคืออายุครับอายุที่มากขึ้นเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเหมือนที่เล่าให้ฟังครับว่าการที่ตัวของ เทโลเมียร์ของตัว DNA เราสั้นลงเนี่ยนอกจากทำให้ตัวเราเนี่ยอายุขัยสั้นลงแล้วเนี่ยยังทำให้เซลล์เหล่านั้นครับมีการกลายพันธุ์นะครับแปรรูปกลายเป็นมะเร็งก่อนที่จะเสียชีวิตก็ได้นะครับ รวมทั้งปัจจัยที่เราซ้ำเติมเช่นคนที่ชอบสูบบุหรี่เยอะๆครับทำให้เกิดความเสี่ยงจากมะเร็งมากขึ้นแล้วเกิดเป็นมะเร็งนะครับบางคนเข้าใจว่าเป็นมะเร็งปอดอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเป็นได้ทั่วไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดมะเร็งกล่องเสียงมะเร็งช่องปากและลำคอนะครับมะเร็งหลอดอาหารรวมทั้งมะเร็งกระเพาะปัสสาวะด้วยนะครับลงไปด้านล่างเลยทีเดียวนะครับบางคนเป็นมะเร็งไตนะครับมะเร็งของกระเพาะอาหารมะเร็งตับอ่อนแล้วก็มะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงได้ด้วยนะครับฉะนั้นการสูบบุหรี่นะครับถ้าคนที่ไม่เคยสูบนะครับหรือไม่เคยลองสูบนะครับอย่าไปลองเลยครับเป็นอันตรายและถ้ามีคนใกล้ๆตัวเราสูบบุหรี่นะครับเราได้ควันบุหรี่ที่เรียกว่าควันบุหรี่มือสองนะครับก็ทำให้เราโอกาสเป็นมะเร็งได้เช่นเดียวกันนะครับแสงแดดนะครับบางคนต้องทำงานกลางแดดจัดๆรังสี UV นะครับก็ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้นอกจากนั้นรังสี UV ก็ยังทำร้ายดวงตาเรานะครับที่เล่าให้ฟังกันหลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกตาหรือว่าตัวของจอประสาทตาเราทำให้เกิดความเสื่อมได้นะครับ บางคนนะครับโดนรังสีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรังสีธรรมชาติเช่น UV เอยนะครับแสงสีฟ้าเอยต่างๆครับหรือบางคนนะครับมีโรคบางอย่างที่จะต้องไปหาคุณหมอและคุณหมอก็ต้องฉายรังสีเอ็กซเรย์นะครับหรือว่าต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่จะโดนรังสีนิวเคลียร์นะครับอาจจะโดนแก๊สบางอย่างนะครับซึ่งหากได้รับปริมาณที่สูงๆนะครับเกินค่าที่กำหนดไว้นะครับก็ทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้นะครับเช่นบางคนเนี่ยกลายเป็นมะเร็งไทรอยด์ครับมะเร็งเต้านมนะครับมะเร็งปอดหรือมะเร็งกระเพาะอาหารได้ฉะนั้นเราถึงหลีกเลี่ยงนะครับว่าถ้าไม่มีความจำเป็นมากๆเนี่ยเราก็ไม่แนะนำให้มีการฉายรังสีเอ็กซเรย์นะครับเพราะว่ามันจะมีการสะสมโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีการตั้งครรภ์นะครับจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อลูกในครรภ์ได้นะครับ นอกจากนี้สารเคมีต่างๆนะครับที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือพวกยาย้อมผมครับสามารถที่จะเกิดการสะสมนะครับกลายเป็นมะเร็งนะครับที่อวัยวะต่างๆในร่างกายได้หมดเลยนะครับหรือว่าบางคนเคยติดเชื้อไวรัสนะครับหรือเชื้อแบคทีเรียบางชนิดเช่น HPV ไวรัสเคยได้ยินไหมครับ HPV ไวรัสเนี่ยเป็นไวรัสที่เกิดบริเวณปากมดลูกของคุณผู้หญิงนั่นเองนะครับถ้าเป็นตัวการติดเชื้อไวรัสตัวนี้แล้วครับ ต่อมาก็จะกลายเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ครับปัจจุบันเขาถึงมีวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกโดยการฉีดป้องกันการติดเชื้อไวรัสตัวนี้ครับคุณผู้หญิงคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยเป็นนะครับ ตัวของการติดเชื้อของตัว HPV นะครับก็สามารถไปฉีดวัคซีนได้นะครับนอกจากได้ผลนะครับในการป้องกัน HPV ไวรัสแล้วเนี่ยยังได้ผลทางอ้อมในการป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ด้วยนั่นเองนะครับบางคน HIV ติดเชื้อ HIV ครับก็คือโรคภูมิต้านทานบกพร่องครับก็ทำให้เรากลายเป็นมะเร็งได้ง่ายโดยเฉพาะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับบางคนที่เคยเป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือตับอักเสบ C มาก่อนนะครับก็มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งตับตามมาได้เห็นไหมครับการติดเชื้อก็ทำให้เป็นมะเร็งได้เช่นเดียวกันนะครับฮอร์โมนครับโดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เรารู้กันครับการได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนอาจจะทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้นะครับฉะนั้นผู้หญิงบางรายก็เลยกลัวมากๆเลยในการกินยาคุมฉีดยาคุมครับเพราะกลัวว่ามันจะไปกระตุ้นตัวมะเร็งของเต้านมให้เติบโตขึ้นนั่นเองนะครับบางคนเป็นจากพันธุกรรมครับมีประวัติครอบครัวที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็ถ่ายทอดมาถึงเราได้แต่ปรากฏว่าถ้าเราดูมาเนี่ยพันธุกรรมเป็นแค่ข้อหนึ่งเท่านั้นเองส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยภายนอกถูกไหมครับที่เรารับเข้ามาที่มากระทบทำให้เรากลายเป็นมะเร็งได้นะครับการดื่มแอลกอฮอล์ก็เช่นเดียวกันครับอาจจะทำให้เกิดมะเร็งตั้งแต่ในช่องปากนะครับในลำคอมะเร็งทางเดินอาหารนะครับกล่องเสียงมะเร็งตับนะครับที่เป็นกันเยอะๆเลยจากการดื่มแอลกอฮอล์นะครับและผู้หญิงก็มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งเต้านมได้นั่นเอง พฤติกรรมครับการดำเนินชีวิตนะครับเช่นบางคนเนี่ยทานอาหารที่มีไขมันสูงๆโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเราก็นิยมเรื่องของ ketogenic diet เนี่ยครับอาจจะทำให้ในบางรายเนี่ยเกิดกลายเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะครับไม่ได้ทุกรายแต่ก็มีการกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ได้นะครับแล้วก็มะเร็งมดลูกมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับรวมถึงอ้วนขึ้นได้นะครับจากการที่เรากินไขมันมากจนเกินไปนะครับหรือการที่เราออกกำลังกายน้อยด้วยไม่ได้มีการเผาผลาญนะครับหรือไม่ได้รับสารอาหารบางตัวครับที่ไปช่วยในการเผาผลาญเราก็เลยเกิดการสะสมเพราะว่าแหล่งของไขมันในร่างกายนะครับจะเป็นแหล่งในการละลายของสารพิษนะครับหรือสารตกค้างสารเคมีต่างๆเนี่ยจะเก็บสะสมไว้ในไขมันได้มากเลยทีเดียวนะครับก็เลยไปกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งได้มากขึ้นนั่นเอง ขบวนการเกิดโรคมะเร็งล่ะครับมันเกิดอย่างไรนะครับเมื่อร่างกายได้รับสารก่อมะเร็งนะครับเช่นสารเคมีไวรัสรังสีต่างๆตามที่เราให้ฟังแล้วเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เซลล์เกิดการเปลี่ยนแปลงและในที่สุดเซลล์ปกติครับก็จะกลายเป็นเซลล์มะเร็งขึ้นมาครับถ้าระบบภูมิต้านทานของร่างกายไม่สามารถทำลายเซลล์นั้นได้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ปกติในร่างกายของมนุษย์เนี่ยจากการศึกษาแล้วเนี่ยครับเรามีมะเร็งเกิดขึ้นเซลล์มะเร็งนะครับเกิดขึ้นทุกวินาทีเลยนะครับแต่ที่เราไม่เป็นมะเร็งกันเพราะว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยครับสามารถจัดการได้โดยเฉพาะตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งที่เราเรียกกันว่าเซลล์แมคโครฟาจเคยได้ยินใช่ไหมครับแมคโครฟาจเนี่ยเหมือนทหารราบครับเขาจะทำหน้าที่ในการจับกินเชื้อโรคจับกินเซลล์แปลกปลอมนะครับรวมทั้งเซลล์มะเร็งในร่างกายเราฉะนั้นถ้าภูมิต้านทานของเราเนี่ยดีครับเขาจะสู้กับมะเร็งที่เกิดขึ้นทุกวินาทีได้เราก็เลยไม่เป็นมะเร็งแต่พอภูมิต้านทานเราเริ่มแย่ลงครับเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เขาจะเริ่มก่อตัวนะครับกันได้และเริ่มยึดอวัยวะนั้นครับและเริ่มมีการกระจายไปที่อื่นเซลล์ภูมิต้านทานเราเนี่ยไม่สามารถทำลายเซลล์เหล่านั้นได้ทันนะครับเราก็เลยเกิดเป็นเซลล์มะเร็งหรือก้อนมะเร็งขึ้นมาในร่างกายเรานะครับเซลล์มะเร็งพวกนี้ก็จะแบ่งตัวอย่างรวดเร็วครับกลายเป็นก้อนมะเร็งนะครับแล้วในที่สุดก็จะลุกลามไปที่อวัยวะอื่นๆนั่นเองนะครับเห็นไหมครับกระบวนการที่สำคัญเลยคือกระบวนการของภูมิต้านทานของเราตั้งแต่ต้นนั่นเองถ้าภูมิต้านทานของเราดีนะครับเรากระตุ้นภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งเนี่ยก็จะน้อยมากนะครับจนนักวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยบอกมาว่าในที่สุดครับเมื่อมนุษย์อายุเยอะๆนะครับเกินกว่า 90 ปี 100 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะกลายมะเร็งทุกคนครับเพราะภูมิต้านทานเราก็จะเริ่มแย่ลงครับเซลล์มะเร็งก็จะเริ่มชนะเราฉะนั้นคนพออายุมากๆครับก็จะกลายเป็นมะเร็งในบั้นปลายของชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้าเราตรวจพบเร็วนะครับตรวจมะเร็งได้เร็วเนี่ยการรักษาเนี่ยทันท่วงทีก็ทำให้เราหายได้ครับผู้ชายนะครับแนะนำว่าหากเรากำลังสูบบุหรี่บ่อยๆนะครับหรือเคยสูบบุหรี่มาก่อนนะครับโดยสูบมากกว่า 20 ปีครับและมากกว่า1ซองต่อวันนะครับควรจะต้องไปตรวจนะครับการตรวจคัดกรองนะครับของคนที่เป็น ระวังเรื่องของมะเร็งปอดก็คือนะครับเขาก็จะไปทำการเอ็กซเรย์ปอดนั่นเองนะครับคุณหมอก็จะดูแลให้ว่ามีโอกาสที่เราจะเป็นไหมนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยดูไม่ชัดเจนก็อาจจะต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงนะครับหากใครนะครับที่อายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปนะครับนอกจากจะต้องตรวจเต้านมด้วยตนเองเป็นประจำแล้วเนี่ยแนะนำว่านะครับควรจะรับการตรวจโดยแพทย์และก็ตรวจโดยเครื่องถ่ายรังสีเต้านมนะครับเรียกว่าแมมโมกราฟีนะครับทุกๆ 1-2 ปีเพื่อเป็นแผนที่ของเราเอาไว้ครับคุณหมอจะได้รู้ว่าแผนที่เต้านมของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะพอมันผ่านไปเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มันมีก้อนมันมีจุดที่เปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่านะครับถ้ามันมีเกิดขึ้นคุณหมอก็จะได้ระมัดระวังเป็นพิเศษและติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับบางคนอาจจะต้องใช้การตรวจอัลตราซาวด์ร่วมด้วยนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิผลของการตรวจคัดกรองให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทั้งผู้ชายและผู้หญิงครับที่อายุมากกว่า 50 ปีครับสิ่งที่สำคัญที่อยากแนะนำก็คือมีความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ ลำไส้ใหญ่นะครับจะมากขึ้นตามอายุของเราที่เพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเรามีญาติสายตรงนะครับที่ใกล้ชิดกันเนี่ยและเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับแนะนำควรจะไปรับคำปรึกษาการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับการตรวจหาความผิดปกติที่ลำไส้นะได้ตั้งแต่ในระยะเริ่มแรกเลยนะครับสามารถลดอัตราการตายจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างชัดเจนครับในปัจจุบันนี้ก็มีการตรวจเลือดนะครับหาเขาเรียกว่าสารมะเร็งนะครับในกระแสเลือดนะครับของมะเร็งลำไส้นะครับแล้วก็มีการส่องกล้องนะครับเข้าไปดูลำไส้ใหญ่นะครับว่ามีความผิดปกติหรือไม่ฉะนั้นถ้าใครมีอาการนะครับขับถ่ายผิดปกติถ่ายเป็นมูกถ่ายเป็นเลือดนะครับแล้วก็มีอาการนะครับที่มีญาติสายตรงเป็นอยู่แนะนำให้ไปตรวจคัดกรองนะครับเพื่อเป็นการปลอดภัยและรู้แต่เนิ่นๆการรักษาเนี่ยก็จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เราจะกระตุ้นภูมิป้องกันมะเร็งได้อย่างไรครับการซ่อมแซมเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยเราควรจะซ่อมแซมลำไส้รั่วใช่ไหมครับพี่หมอหนิงจะพูดบ่อยๆเลยนะครับว่าโรคลำไส้รั่วเนี่ยเราดูแลด้วยการใช้คอลลาเจนได้ครับเพราะทุกสิ่งเนี่ยมันเริ่มจากลำไส้ของเราครับโดยผนังลำไส้เล็กเนี่ยมีเนื้อเยื่อนะครับของน้ำเหลืองอยู่ตรงนั้นครับทำหน้าที่ในการกรองสารพิษออกไม่ให้เข้าสู่ร่างกายนะครับรวมทั้งเซลล์ที่ตายแล้วแล้วก็เซลล์มะเร็งด้วยนะครับจะถูกจัดการตรงนั้นถ้าเซลล์น้ำเหลืองบริเวณลำไส้เล็กเราเนี่ยครับมันอ่อนแอลงครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการกำเนิดเซลล์มะเร็งของลำไส้และเซลล์มะเร็งอื่นๆในร่างกายเราได้นะครับนอกจากนั้นครับเราก็ต้องมีการดูแลนะครับโดยการทานวิตามินดีนะครับวิธีง่ายๆก็ด้วยการไปออกแดดทุกเช้านะครับวันละสัก25นาทีครับหรือกินสารอาหารกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับเช่นวิตามินซีหรือเบต้าคูแคนนะครับดูแลลำไส้และปอดเพราะเป็นอวัยวะที่สัมผัสเชื้อโรคมากที่สุดนะครับต้องดูอาการนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับมีภาวะของโควิด -19 ด้วยนะครับโรคของไวรัสนะครับที่มีการติดเชื้อที่ปอดด้วยนะครับแล้วเพิ่งได้ข่าวมาครับว่าวัน2วันนี้ครับ PM 2.5 ก็จะมาเล่นงานเราอีกแล้วนะครับฉะนั้นปอดเราเลยต้องรับงานหนักมากๆแล้วก็เป็นจุดที่กระตุ้นทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้ง่ายขึ้นนะครับใส่ใจครับต้องดูแลระบบน้ำเหลืองด้วยนะครับเพื่อพิทักษ์สร้างภูมิต้านทานให้ดีเพราะระบบภูมิน้ำเหลืองหรือภูมิต้านทานเราเนี่ยเกิดจากระบบน้ำเหลืองเป็นหลักในการลำเลียงไปทั่วร่างกายเลยครับฉะนั้นระบบภูมิต้านทานที่ดีนะครับระบบน้ำเหลืองก็ต้องดีด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้อาหารที่เรากินเนี่ยครับมันสามารถป้องกันมะเร็งได้ครับเราจะเรียกอาหารพวกนี้ว่าอาหาร superfood ครับมีอะไรบ้างครับเป็นอาหารที่ทานง่ายอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับก็คือผักนะครับที่มีสีสันสดใสนะครับนอกจากจะสีสวยน่ารับประทานแล้วนะครับผักพวกนี้ยังประกอบด้วยแครอทมะเขือเทศกะหล่ำปีม่วงนะครับบรอกโคลีบีทรูทนะครับยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากมายนะครับและในผักนะครับที่มีสีเข้มๆนะครับก็จะยิ่งมีสารไบโอฟลาโวน นอยด์นะครับและแคโรทีนอยด์มากๆพวกนี้ก็จะต้านมะเร็งได้ดีมากๆเห็นไหมครับการทานผักไม่ว่าจะเป็นผักสดนะครับหรือผักลวกแล้วเนี่ยก็มีประโยชน์ในการป้องกันมะเร็งครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นที่เราจะหามาทานหรืออยู่ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใดๆเนี่ยก็จะช่วยเราได้ดีครับเรียกว่านอกจากได้ความสดชื่นนะครับที่เรารับประทานจากวิตามินซีที่ได้ในนั้นแล้วนะครับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่พวกนี้ครับยังให้วิตามินและแร่ธาตุที่ดีกับร่างกายมากมายเลยนะครับและที่สำคัญครับให้กากใยด้วยที่มีประโยชน์นะครับช่วยระบบขับถ่ายให้เราได้อีกด้วยนะครับหัวหอมกระเทียมครับอันนี้คนไทยเราทานเยอะอยู่แล้วนะครับอร่อยด้วยนะครับแล้วคนไทยเราก็ชินกินนะครับการทานไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับก็พวกนี้ครับอาหารไทยๆเราเนี่ยก็เลยมีความได้เปรียบนะครับมีส่วนผสมของหอมและกระเทียมค่อนข้างเยอะนะครับจนโบราณเนี่ยครับฝรั่งเกิดการแปลกใจว่าคนไทยกินเนื้อย่างเยอะมากครับกินน้ำตกกินเสือร้องไห้แต่คนไทยไม่ค่อยเป็นมะเร็งหลอดอาหารไม่ค่อยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็เพราะว่าเรากินนะครับโดยการมีเครื่องเคียงนะครับมีต้นหอมมีผักชีนะครับมีน้ำจิ้มมีการยำอย่างเงี้ยครับสารพวกนี้ครับไปทำลายเซลล์มะเร็งทำให้ไม่เกิดขึ้นส่วนฝรั่งเขากินอาหารที่ย่างสุกบ้างดิบบ้างแล้วก็ไม่มีน้ำจิ้มครับเป็นเนื้อล้วนๆที่มีการผ่านการเผาการไหม้การกริวมานะครับเลยไปกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้มากกว่าคนไทยนั่นเองนะครับแล้วในหอมกระเทียมเนี่ยก็จะมีสารเคอร์ซิทีนนะครับอัลลิซีนแล้วก็ซีลีเนียมเยอะนะครับซึ่งสารเหล่านี้เป็นสารที่สำคัญที่ช่วยในการต้านมะเร็งให้กับเรานั่นเองนะครับ โยเกิร์ตครับเห็นไหมครับอร่อยครับหามาทานกันนะครับนอกจากเราจะได้นะครับเป็น โยเกิร์ตเนี่ยเป็นของว่างที่ดีอร่อยและมีประโยชน์แล้วเนี่ยนะครับเขายังช่วยปรับปรุงสมดุลระบบขับถ่ายให้เข้าที่เข้าทางด้วยเพราะเขาจะมีตัวโปรไบโอติก หรือแบคทีเรียที่ดีที่อยู่ในนั้นนะครับซึ่งมันจะกระตุ้นลำไส้ใหญ่เราครับทำให้ลำไส้ใหญ่เราเนี่ยมีความสะอาดครับแล้วทำให้กระตุ้นภูมิต้านทานให้กับระบบทางเดินอาหาร เมื่อระบบทางเดินอาหารเราเนี่ยครับ มีภูมิต้านทานที่ดีเนี่ยเขาก็จะกระตุ้นระบบภูมิต้านทานทั้งระบบให้กับเรานะครับให้กลับมาเป็นปกติด้วยนั่นเองนะครับชาเขียวครับบางคนก็ชอบทานถูกไหมครับแต่แนะนำว่าควรจะหาชาเขียวที่เป็นชาเขียวสดๆนะครับเพราะเขาเป็นเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังนะครับชื่อของเขาก็จะชื่อว่านะครับอีพิกาโรแคทิซินนะครับแกเลตนะครับตัวย่อของเขา EGCG นะครับที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเซลล์มะเร็งได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วเขาแนะนำว่านะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบ ดื่มชาเขียวเป็นประจำนะครับแล้วก็จะดื่มตอนที่เขาเป็นแบบร้อนมากกว่าแบบเย็นนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้สารต้านมะเร็งสักตัวหนึ่งเนี่ยครับชาเขียวก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เราควรจะดื่มนะครับตอนที่เราชงใหม่ๆไม่ควรจะเก็บค้างทิ้งเอาไว้ครับเพราะเขาจะสูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ค่อนข้างมากนั่นเองนะครับเนื้อปลาครับอร่อยอีกแล้วครับแต่เขาแนะนำว่าจะต้องเป็นเนื้อปลาที่ก็จะเป็น เนื้อปลาที่มีโอเมก้า 3 ก็คือเป็นพวกปลาทะเลครับส่วนปลาน้ำจืดก็ต้องปลาที่ติดมันนิดนึงเช่นพวกปลาสวายอย่างเงี้ยครับเป็นต้นก็จะมีโอเมก้า 3 อยู่ในนั้นครับซึ่งมันเป็นไขมันที่ดีครับและช่วยต้านมะเร็งได้นะครับเป็นถ้าปลาที่เรารู้จักกันดีก็คือปลาแซลมอนปลาทูน่านะครับเป็นต้นนะครับถ้าใครไม่ทานปลาแบบนั้นก็จะไปหาน้ำมันปลามาทานก็ได้นะครับหรือไปหานะครับน้ำมันโอเมก้า 3 นะครับที่จะมีเยอะนะครับในพวกของน้ำมันมะพร้าวน้ำมันกระเทียมก็ได้ครับเอามาทานเพิ่มขึ้นนะครับธัญพืชทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราทานอยู่เป็นข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่นะครับถั่วทุกประเภทอย่างเงี้ยครับหามาทานได้เลยนะครับเมื่อรับทานเข้าไปจะทำให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนเป็นกรดบิวทีริกนะครับในลำไส้เราครับซึ่งสารตัวนี้จะเป็นสารที่ช่วยต้านมะเร็งชนิดหนึ่งให้กับเราฉะนั้นการกินนะครับธัญพืชของคนเอเชียเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยต้านมะเร็งได้ดีนั่นเองนะครับน้ำเปล่าครับอย่าลืมว่าการทานน้ำเปล่าเนี่ยง่ายมากและมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับหาง่ายด้วยราคาก็ถูกนะครับการดื่มน้ำเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ร่างกายมีน้ำมีนวลมีผิวพรรณที่ดีแล้วครับเขายังไปทำความสะอาดและล้างสารพิษที่สะสมออกจากร่างกายให้เราด้วยนะครับและปรับสมดุลนะครับภายในร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับกระตุ้นกระบวนการขับถ่ายให้เรานะครับดื่มให้ได้วันละ8แก้วนะครับหรือบางคนเนี่ยค่อยๆจิบไปตลอดทั้งวันก็ได้ครับน้ำเปล่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยต้านมะเร็งให้กับเราได้เช่นเดียวกันครับ องค์การอนามัยโลกเนี่ยครับคาดว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยรายใหม่จะเพิ่มมากขึ้น กว่า 18 ล้านคนนะครับทั่วโลกนะครับแล้วก็ตัวของ มะเร็ง 7 ชนิดครับที่เป็นกันมากทั่วโลกในอนาคตเนี่ยเขาคาดเดาว่าจะเป็นมะเร็งปอดนะครับมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักครับมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งต่อมลูกหมากครับมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งปากมดลูกเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งพวกนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ สถานการณ์โรคมะเร็งในประเทศไทยล่ะครับข้อมูลของสาธารณสุขเนี่ยพบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่เพิ่มขึ้นมากกว่าปีละ 130,000 รายเลยทีเดียวนะครับเยอะมากๆนะครับแล้วยังพบว่ามีอัตราการเสียชีวิตจากโรคนี้มากกว่า 70,000 รายต่อปีหรือเฉลี่ยเป็นชั่วโมงนะครับชั่วโมงละ8รายเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นอย่ามองว่าโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่แบบไกลตัวนะครับเป็นภัยเงียบที่ใกล้ตัวนะครับและทำให้เราเนี่ยป่วยและเสียชีวิตได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ วิธีการรักษามะเร็งล่ะครับเขาทำยังไงบ้างนะครับก็คือขึ้นอยู่กับระยะและการชนิดของมะเร็งนั้นๆครับถ้าเป็นในระยะเริ่มต้นครับจำเป็นจะต้องผ่าตัดซึ่งคุณหมอก็มักจะแนะนำให้ผ่าตัดออกครับพอเอาเนื้อออกหมดแล้วนะครับแล้วจึงจะให้ยาที่ออกฤทธิ์นะครับทั่วร่างกายเพื่อกำจัดเซลล์มะเร็งที่เหลืออยู่ที่เรารู้จักกันในนามเคมีบำบัดนั่นแหละครับ แต่นะครับเมื่อเป็นระยะลุกลามนะครับหรือระยะแพร่กระจายแล้วนะครับการผ่าตัดไม่ค่อยได้ผลแล้วครับเพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยเป็นการรักษาเฉพาะที่นะครับ ต้องวิคนที่เป็นระยะลุกลามเนี่ยเขาจึงต้องเปลี่ยนวิธีการรักษานะครับมาเป็นวิธีการรักษานะครับโดยการให้ยานะครับที่ออกฤทธิ์ทั่วร่างกายหรือเคมีบำบัดนั่นเองนะครับฉะนั้นการรักษา ด้วยยาเคมีบำบัดเนี่ยเราก็จะได้ยินกันมาเยอะมากเลยถูกไหมครับการรักษามะเร็งด้วยยานะครับโดยการใช้ที่เคมีบำบัดเนี่ยเป็นการใช้รักษาอย่างแพร่หลายครับการให้คีโมนะครับหรือเคมีบำบัดเนี่ยเป็นการใช้ยาเคมีเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งที่กำลังแบ่งตัวครับโดยเรามีความนะครับเชื่อว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยครับเขาเกิดเยอะนะครับแต่มันเยอะไม่เท่ากับเซลล์ปกติสมมุติเขาเกิดมาประมาณ 10-20% เรามีเซลล์ปกติยังเหลืออยู่ 80-90% ครับหวังว่าตัวเคมีพวกนี้จะไปทำลายเซลล์มะเร็งให้ตายก่อนเซลล์ธรรมดาอาจจะบาดเจ็บไปบ้างแต่ก็จะเหลือปริมาณที่จะฟื้นตัวได้แต่ความเป็นจริงแล้วหลายๆท่านพบว่าเซลล์ธรรมดาไม่ทนเคมีบำบัดเท่ากับเซลล์มะเร็งครับบางคนเลยเสียชีวิตก่อนนั่นเองฉะนั้นตัวยาเคมีบำบัดเนี่ยจึงเป็นยาที่ส่งผลไปถึงเซลล์ทั่วไปด้วยนะครับทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยทุกข์ทรมานจากการรักษามากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ภูมิต้านทานร่างกายนะครับมักจะต่ำลงนะครับเกิดอาการผมร่วงนะครับเม็ดเลือดขาวต่ำนะครับและยังเป็นวิธีแรกของแพทย์ในการรักษาและปัจจุบันก็ยังต้องใช้อยู่นะครับเพราะยังมีข้อดีเพราะทำลายเซลล์มะเร็งได้ฉะนั้นคนที่เป็นเซลล์มะเร็งแล้วมีอาการลุกลามไปที่อื่นแล้วมักหนีไม่พ้นที่คุณหมอจะต้องแนะนำให้การรักษาด้วยเคมีบำบัดครับ หลังจากนั้นก็จะมีการรักษาอีกแบบหนึ่งที่เราเริ่มได้ยินกันมากขึ้นก็คือยาพุ่งเป้าถูกไหมครับซึ่งมีทั้งยาฉีดและยากินครับข้อดีคือเราออกแบบยาเพื่อไปทำลายเฉพาะเซลล์ที่ผิดปกติได้แบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นครับแต่ยาตัวนี้ครับเขาจะออกฤทธิ์เฉพาะตัวมะเร็งนะครับผลข้างเคียงต่ออวัยวะอื่นน้อยนะครับไม่ค่อยเยอะข้อดีก็จะดีกว่าตัวเคมีบำบัดคือมันค่อนข้างปลอดภัยไม่ทำลายเซลล์อื่นๆนั่นเองนะครับโดยเขาออกฤทธิ์ได้ดีถึง 80% ครับควบคุมโรคได้นะครับถ้าได้ผลดีเนี่ยครับก็จะยุบลงในช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีครับแต่ไม่ใช่มะเร็งทุกชนิดครับจะมีเป้านะครับให้เราพุ่งเข้าไปจัดการกับมันได้นะครับถ้าดูในผู้ป่วยมะเร็ง100คนนะครับจะพบว่าคนไข้ที่มีเป้าเนี่ยครับพบเพียง 20-30 คนเท่านั้นเองนะครับอีก80 คนนะครับไม่มีเป้าให้ ยาตัวนี้มันจะเป้าไปหามันได้ครับฉะนั้นยาพุ่งเป้าเนี่ยที่ใช้ในการรักษามะเร็งปอดอย่างนี้ครับเขาพบว่ารักษาได้แค่ 50% ครึ่งเดียวเท่านั้นเองซึ่งยาพุ่งเป้าเนี่ยเหมาะกับเรื่องมะเร็งปอดมากเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังได้แค่ 50% ครับครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วปัญหาของยาพุ่งเป้าก็คือไม่หายขาดครับนี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งครับเมื่อไปถึงจุดหนึ่งครับเซลล์มะเร็งเนี่ยมันฉลาดมากเลยนะครับมันจะดื้อต่อยาและพัฒนาการกลายเป็นพันธุ์กลายเป็นรูปแบบใหม่นะครับเขาเรียกว่า second mutation ที่แปลว่าการกลายพันธุ์ขึ้นมานะครับทำให้หลายๆคนที่บอกคิดว่าจะหายจากมะเร็งแล้วเนี่ยเลยต้องมาเป็นซ้ำหรือเป็นใหม่ครับทำให้ยาพุ่งเป้าเนี่ยตัวเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้ผลครับซึ่งก็ต้องพัฒนายาพุ่งเป้าขึ้นมาอีกกลายเป็นยาตัวใหม่รูปแบบใหม่ครับเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งที่ดื้อยาต่อไปเรื่อยๆครับ ก็เลยมีกระบวนการรักษานะครับแบบใหม่ขึ้นมานะครับที่เขาเรียกกันว่ายาภูมิต้านทานบำบัดครับเป็นความหวังใหม่ของผู้ป่วยมะเร็งครับแล้วเมื่อไม่นานนี้ครับคุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็มีการแถลงเรื่องนี้ครับให้เราได้ยินนะครับว่ายาภูมิต้านมะเร็งเนี่ยเป็นความหวังของคนไทยที่ป่วยเป็นมะเร็งครับเรามาฟังกันดูครับว่าคุณหมอพูดว่าอย่างไรครับ โอเค ไม่มีเสียงใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวให้เราไปเสิร์ชหาแล้วกันนะครับในทาง YouTube นะครับว่ายาภูมิต้านมะเร็งนะครับที่คุณหมอจุฬาเนี่ยเขากล่าวไว้เนี่ยกล่าวยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับคุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยกล่าวไว้ว่าตัวยาตัวนี้ครับตอนนี้อยู่ในการขั้นตอนในการ พัฒนาในหนูทดลองแล้วนะครับจะทดลองในคนในปี 66 นี้คิดว่าไม่เกินปีปลายปี 66 หรือปี 67 นะครับเราจะได้ใช้นะครับตัวยาตัวนี้ครับแล้วก็ตัวยาตัวนี้ครับตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใช้อยู่ในต่างประเทศมีใช้อยู่ครับค่าใช้จ่ายต่อคนนะครับในการรักษาเนี่ยตกแล้วประมาณ 8-9 ล้านบาทครับแต่ว่าถ้าเราพัฒนาสำเร็จนะครับค่าใช้จ่ายต่อคนเนี่ยเขาคำนวณว่าจะลดลงมาเหลือไม่เกิน1ล้านแล้วก็ในกระบวนการรักษาของไทยเนี่ยเรามี30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยน่าจะทำให้คนไทยเราเข้าถึงครับแล้วข้อสำคัญคือมันจะมาช่วยในมะเร็งที่มีการดื้อยาพวกยาพุ่งเป้าทั้งหลายนะครับโดยการใช้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยมาช่วยในการรักษาครับถ้าสรุปก็คือภูมิต้านทานบำบัดนะครับไม่ใช่เคมีนะครับไม่ได้ไปฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรงและไม่ใช่ยาพุ่งเป้าด้วยนะครับแต่อาศัยหลักของการทำงานของเม็ดเลือดขาวซึ่งมีหน้าที่กำจัดเซลล์แปลกปลอมนะครับที่วนเวียนในร่างกายเราอะครับหากเม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างที่ควรจะเป็นจริงๆเหมือนที่เล่าให้ฟังครับเซลล์มะเร็งก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ฉะนั้นตัวภูมิต้านทานบำบัดเนี่ยครับเขาจะไปปรับตัวเม็ดเลือดขาวของร่างกายเราที่เคยทำงานเดิมอยู่แล้วครับแล้วมันอ่อนแรงลงเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงขึ้นและทำงานได้ดีขึ้นมันก็ไปจัดการตัวเซลล์มะเร็งของร่างกายเราเอง นี่คือจุดประสงค์ครับที่ทำไมวันนี้เอามาเล่าให้ฟังคืออยากจะบอกพวกเราว่า คำตอบของการรักษามะเร็งครับกลับมาจุดเดิมก็คือว่าถ้าเราสามารถกระตุ้นภูมิต้านทานของเราให้กลับมาแข็งแรงได้ครับเราจะจัดการกับเซลล์มะเร็งในร่างกายเราได้ไม่ใช่ยาอื่นๆเลยที่ไปรักษานะครับแล้วก็ตัว immunotherapy หรือภูมิต้านทานบำบัดเนี่ยก็ไม่ได้เติมภูมิต้านทานไปจัดการกับเซลล์มะเร็งครับเป็นตัวไปกระตุ้นตัวเม็ดเลือดขาวเดิมของเราเองครับให้กลับมาแข็งแรงและจัดการกับเซลล์มะเร็งครับโดยประกอบด้วย3ขั้นตอนที่สำคัญก็คือ 1. ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเราเนี่ยเริ่มจดจำเซลล์มะเร็งเหมือนเราฉีดวัคซีนโควิดเข้าไปนั่นเองให้ร่างกายจดจำตัวเซลล์ของตัว โควิดได้นะครับพอเขาจดจำเซลล์มะเร็งได้เหมือนที่ร่างกายจดจำตัวเซลล์โควิดได้ครับร่างกายก็จะเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับแล้วในที่สุดครับนำจำนวนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกลับไปทำลายเซลล์มะเร็งนะครับที่มันเคยสู้ไม่ไหวนะครับให้ไปสู้ได้นะครับงั้นหลักการนี้ก็เลยเหมือนกันการให้วัคซีนในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสต่อสู้แบคทีเรียต่อสู้กับเซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับแต่มะเร็งเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ฉลาดมากเลยนะครับเพราะเขาสามารถสร้างและแฝงตัวและทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยไม่สามารถจดจำหน้าได้ครับเขาไปซ่อนอยู่ในเซลล์ปกติครับแล้วค่อยๆกลายพันธุ์นะครับเข้าใจว่าเซลล์ปกติของร่างกายเนี่ยก็จะเติบโตและแบ่งเซลล์นะครับมันในร่างกายเราโดยเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยไม่กล้าไปทำลายเซลล์เหล่านั้นครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับจึงพัฒนายาที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและกระตุ้นการเพิ่มจำนวนนะครับและเพิ่มขีดความสามารถในการทำลายเซลล์มะเร็งของเม็ดขาวนะครับที่คุณหมอจุฬากำลังศึกษาอยู่นะครับเรื่องของภูมิต้านทานบำบัดนะครับเอามาช่วยในเรื่องนี้นั่นเองแต่ในระหว่างนี้ที่เรายังไม่มียาภูมิต้านทานบำบัดเนี่ยครับเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับในการกระตุ้นภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบอรี่ดีท็อกนะครับบูมวิตามินซีนะครับบูมคอลลาเจนพลัสหรือว่าบูมดีแนกนะครับรวมทั้งกาแฟรูมคอฟฟี่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายนะครับแล้วก็บูมโกโก้พลัสนะครับเป็นตัวที่ไปช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานของเราก่อนทั้งคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับยังไม่เป็นมะเร็งหรือคนที่เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นนะครับหรือระยะท้ายๆที่มักจะมีการถามมาว่าคุณหมอแนะนำอะไรดีในการที่เป็นมะเร็งผมมักจะแนะนำไฟเบอรี่ดีท็อกบูมวิตามินซีบูมคอลลาเจนพลัสและบูมดีแนกครับแต่ถ้าคนจะทานกาแฟด้วยทานบูมโกโก้ด้วยก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามครับโดยสรุปแล้วสามารถทานผลิตภัณฑ์ได้ทุกตัวของบริษัทเลยนะครับในการกระตุ้นภูมิต้านทานของเราเพราะว่าภูมิต้านทานเป็นคำตอบของมะเร็งในวันนี้ครับนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกับพวกเราครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะคุณหมอศักดาในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะนะคะพี่ๆน้องๆ The iCon Group ทุกท่านคะ ขอบคุณคุณหมอด้วยหัวใจคนละดวงอย่างน้อยได้ไหมคะเพราะว่าวันนี้นะคะเราได้รับความรู้ในเรื่องของโรคมะเร็งกับภูมิต้านทานมะเร็งนะคะก็คือเซลล์ผิดปกติในร่างกายค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีใครอยากเกิดมะเร็งไม่มีใครอยากเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหรือว่าเนื้องอก ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดมะเร็งนะคะทุกคนทุกๆอย่างที่คุณหมอกล่าวมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วยนะคะและที่สำคัญเวลาที่อายุของเราเริ่มเยอะนะคะร่างกายมีความเสื่อมเนี่ย50 ปีขึ้นไปเนี่ยถือว่าเสี่ยงแล้วถ้าเรายังไม่เคยเป็นมะเร็งเนาะแต่บางท่านก็จะเจอโรคมะเร็งก่อนวัยอันควรนั่นเองค่ะและวิธีการรักษา ที่คุณหมอกล่าวมาเมื่อกี้นะคะเท่าที่ฟังค่ะทุกคน วิธีที่ควรจะทำนะคะถ้าเป็นระยะแรกเริ่มเนี่ยคือการผ่าตัดถูกไหมคะแต่ถ้าลุกลามก็ต้องใช้เคมีบำบัดซึ่งการใช้เคมีบำบัดก็บางทีมันก็ไปทำลายเซลล์ดีของเราด้วยนะคะแล้วก็ไปทำลายเซลล์มะเร็งควบคู่กันไปก็ยังมีผลข้างเคียงอยู่รวมไปถึงนะคะ ล่าสุดนะคะของคุณหมอจากจุฬาเนาะที่วันนี้คุณหมอศักดาให้ความรู้กับเราเนี่ยเป็นในเรื่องของการ ทำยาใช่ไหมคะเป็นภูมิต้านทานบำบัดซึ่งตัวนี้คิดว่าดีที่สุดแต่ราคาก็ไม่น้อยนะคะถ้าวิจัยแล้วออกมาแล้วเนี่ยอาจจะประมาณหลักล้าน เพราะฉะนั้นค่ะภูมิต้านทานของเรานะคะทุกคน การที่เราเป็นมะเร็งแล้วเสียหลักล้านเพื่อไปรักษาร่างกายเนี่ยเราอาจจะเสริมภูมิต้านทานก่อนที่เราจะไม่เกิดมะเร็งใช่ไหมคะด้วยการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะเพื่อเสริมภูมิต้านทานร่างกายค่ะไม่ว่าจะเป็นรูมไฟเบอรี่นะคะ บูมวิตามินซีพลัสค่ะแล้วก็คอลลาเจนของเราด้วยนะคอลลาเจนพลัสนะคะบูม DNAX ด้วยกาแฟรูมคอฟฟี่นะคะรวมไปถึงบูมโกโก้พลัสด้วยนะคะทุกตัวทำงานเสริมฤทธิ์กันทานก่อนนะคะเพื่อเสริมภูมิต้านทานนะคะจะทำให้เราไม่มีโอกาสนะที่จะได้รู้จักกับคำว่ามะเร็งหรือรู้จักก็อาจจะไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่าเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงก็อาจจะเจาะได้ยากนิดนึงนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านมีทานกันครบทุกตัวหรือยังคะ ท่านไหนมีไม่ครบลองหามาทานสลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะเอาละค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวแม่นิ่มขออนุญาตเช็คหลังบ้านนิดนึงนะคะ Big Boss พอของเราวันนี้ท่านตรงต่อเวลามากเลยนะคะนอกจากจะทำงานรัดตัวแล้วนะคะเวลาน้อยมากๆเลยแต่วันนี้นะคะท่านก็ยังจัดสรรเวลาค่ะเข้ามานะคะให้ความรู้ค่ะเป็นอาหารสมองนะคะให้กับพี่ๆ